เมนูอีสานแซ่บแซ่บ
ความเป็นมาและประโยชน์ของอาหารอีสาน อาหารอีสาน หรืออาหารภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย มีเอกลักษณ์โดดเด่น และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ รากฐานของอาหารอีสานผูกพันอย่างลึกซึ้งกับวิถีชีวิตวัฒนธรรม และสภาพภูมิประเทศของภูมิภาคนี้ ความเป็นมา ความเป็นมาของอาหารอีสานนั้น สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวเข้ากับธรรมชาติ และทรัพยากรที่มีอยู่ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง มีความแห้งแล้งในบางช่วง ทำให้การเพาะปลูกพืชบางชนิดทำได้ยาก พืชผักพื้นบ้าน สมุนไพร และการหาของป่า รวมถึงการเลี้ยงสัตว์ ขนาดเล็กจึงเป็นแหล่งโปรตีน และอาหารที่สำคัญนอกจากนี้ การติดต่อค้าขาย และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว และกัมพูชา ก็มีอิทธิพลต่อรสชาติ และวัตถุดิบที่ใช้ในอาหารอีสานอย่างมาก จุดเด่นของอาหารอีสาน คือรสชาติที่จัดจ้าน เผ็ดร้อน เค็มนำเปรี้ยว อาม และมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ จากปลาร้าและสมุนไพรต่างๆ การปรุงอาหารมักเน้นความสดใหม่ของวัตถุดิบ และกรรมวิธีการทำที่ไม่ซับซ้อน แต่ให้รสชาติที่ซับซ้อน และน่าจดจำ ประโยชน์ นอกจากความอร่อยแล้ว อาหารอีสานยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ เนื่องจากอุดมไปด้วย สมุนไพร อาหารอีสานใช้สมุนไพรสดหลากหลายชนิด เช่น ตะไคร้ ข่าใบมะกรูดหอมแดง กระเทียมพริก ซึ่งมีสรรพคุณทางยา ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ผักพื้นบ้าน มีการบริโภค ผักพื้นบ้านหลากหลายชนิดที่มักจะหาได้ตามธรรมชาติ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุ และใยอาหารสูง โปรตีนจากธรรมชาติ แหล่งโปรตีนส่วนใหญ่มาจากปลา น้ำปลาร้า และเนื้อสัตว์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ซึ่งมีไขมันต่ำ กากใยสูง อาหารอีสานหลายชนิดเน้นการกิน ผักเคียงคู่กับอาหารหลัก ทำให้ร่างกายได้รับกากใยอาหารเพียงพอ ช่วยในการขับถ่าย ชื่ออาหารอีสานยอดนิยม อาหารอีสาน มีหลากหลายเมนูที่ขึ้นชื่อ และเป็นที่รู้จักกันดีอาทิ ส้มตำ เป็นเมนูยอดนิยมอันดับหนึ่ง มีหลายประเภท เช่น ส้มตำไทย ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำลาว ส้มตำโคราช โดยมีส่วนประกอบหลัก คือมะกอดิบเส้นเล็กๆ ตำรวมกับพริกกระเทียม มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ และที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าสำหรับส้มตำอีสานแท้ๆ ลาบอาหารประเภทยำที่ใช้เนื้อสัตว์สับ เช่น หมูไก่ เนื้อ หรือปลามักคลุกเคล้ากับข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา น้ำมะนาว หอมแดง และต้นหอมผักชีมักรับประทานคู่กับผักสด น้ำตกคล้ายลาบ แต่จะใช้เนื้อสัตว์ที่นำไปย่าง หรือลวกพอสุกแล้ว หั่นเป็นชิ้นๆ คลุกเคล้ากับเครื่องปรุง เหมือนลาบ แต่จะมีความฉ่ำกว่า ซุปหน่อไม้ หน่อไม้ต้มฉีก เป็นเส้นๆ นำมาปรุงรสด้วยปลาร้า พริกป่น ข้าวคั่วใบย่านาง มักใส่ผักชีลาว และต้นหอมซอย ไก่ย่าง ไก่ทั้งตัว หรือส่วนต่างๆ ที่หมักด้วยสมุนไพร และเครื่องเทศ แล้วนำไปย่างไฟอ่อนๆ จนสุก หนังกรอบ เนื้อนุ่มหอมกลิ่นเครื่องเทศ คอหมูย่าง คอหมูส่วนที่มีไขมันแทรก นำไปหมักและย่างจนสุก หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ รับประทานกับน้ำจิ้มแจ่ว ต้มแซ่บ แกงน้ำใสรสจัดจ้าน เปรี้ยว เผ็ดร้อน มีทั้งต้มแซ่บบกกระดูกหมูอ่อน ต้มแซ่บเนื้อวัว มักใส่เครื่องสมุนไพรข้าวคั่ว และปรุงรสด้วยพริกมะนาว แจ่วฮ้อน คล้ายชาบู หรือสุกี้ แต่เป็นสไตล์อีสาน น้ำซุปจะเข้มข้น หอมกลิ่นสมุนไพร และมีรสชาติจัดจ้าน ทานคู่กับเนื้อสัตว์ ผัก และน้ำจิ้มแจ่ว อาหารอีสานสะท้อนถึงภูมิปัญญา และวิถีชีวิตของผู้คนในภาคอีสานได้อย่างชัดเจน เป็นอาหารที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยรสชาติที่ซับซ้อน และคุณประโยชน์มากมาย ทำให้เป็นที่นิยม และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอาหารไทยที่ขาดไม่ได้